โรงแรมหมาเขามีวันหยุดนะคะก็บอกว่าถ้าคุณเนี่ยมันเป็นวันหยุดเขาจะไม่รับแขกเลยเขาไม่รับแขกเขาถ้าเอาไปฝากเพื่อนบ้านนะคะ บ้านเขารั้ว เตี้ยเดียนิดเดียวค่ะทุกคนเราก็กลัวลูกแบบจะกระโดดออกมาแล้วก็เจอรถทับเดสมอเร่นะคะสอนแอปเปิลบ้านนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะเสร็จเขมรนะคะ สัตว์เลี้ยงในบ้านนะเขาอยู่กันยังไงนะคะ ใครมาดูให้ก็ อุ้ย ปุกลุกเลยนะไม่เจอกัน3 วัน <laughs> การเดินทางทั้งหมดวันนี้ 12 ชั่วโมงพอดีเลยค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อุ้มทักทายทุกคนอีกแล้วนะคะ จากเซอร์เบียค่ะ คลิปนี้นะคะ อุ้มจะพาทุกคนย้อนนะคะ อดีตค่ะ ย้อนอดีตไปค่ะ เมื่อ 2 วันที่แล้วนะคะ ในการกลับเยอรมันค่ะ เพราะอะไรคะ คือเราจะต้องกลับไปเซ็นเอกสารบางอย่างนะคะ ยานอสมีเอกสารบางอย่างนะคะ ที่จะต้องกลับไปเซ็นที่บริษัทเก่านั่นเองค่ะ เป็นเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อุ้มก็เดี๋ยวไม่ต้องพูดถึงนะคะ ทุกคนเนาะ แต่ว่าเราจะต้องรีบกลับ เพราะว่าเขาจะได้ เหมือนกับมอบอำนาจนะคะ ทุกคนให้เขาสามารถเดินเรื่องนะคะ บางอย่างต่อไปได้เนาะเราก็เลยรีบไปรีบกลับนะคะ แล้วเราก็ต้องเอาโคล่านะคะ ไปฝาก ไว้นะคะ ก่อนที่เราจะไป1 คืน เพราะว่า โรงแรมนะคะเขามีวันหยุดค่ะทุกคน โรงแรมหมาเขามีวันหยุดนะคะก็บอกว่าถ้าคุณจะเอาน้องหมามาฝากนะ คุณจะต้องมาในวันนี้นะคะ มาก่อน1 วัน เพราะว่าวันต่อไปเนี่ยมันเป็นวันหยุดเขาจะไม่รับแขกเลย <laughs> เขาไม่รับแขกเขาจะไม่รับน้องหมาใช่ไหมคะเราก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเอาโคล่านะคะ ไป ฝากไว้ล่วงหน้า1 วันค่ะทุกคนค่ะเนาะ และมีพี่ถามว่าเอ้าทำไมไม่เอาน้องหมาไปฝากไว้กับเพื่อนบ้านนะคะ จริงๆเขาก็บอกให้เราไปฝากได้นะคะ แต่ลูกของเรานะคะ มันฉลาดมากค่ะทุกคนมันกระโดดข้ามรั้วนะคะ เข้าออกบ้านทั้งที่รั้วสูงนะคะ สูงกว่าอุ้มนะคะ ทุกคนอุ้มสูง166นะคะ166เซนติเมตรนะโคล่ากระโดดข้ามผ่านค่ะทุกคนซึ่งหลายครั้งมากเลย ดังนั้นเรานะคะ ก็เลยกลัวว่าถ้าเอาไปฝากเพื่อนบ้านนะคะ บ้านเขารั้ว เตี้ยเดียนิดเดียวค่ะทุกคนเราก็กลัวลูกแบบจะกระโดดออกมาแล้วก็เจอรถทับเดสมอเร่นะคะ เราก็เลยเพื่อเป็นการ สบายใจนะคะ ทั้งเราทั้งเพื่อนบ้านด้วยเนาะเราไม่อยากให้มันมีปัญหาทีหลัง เราก็เลยตัดสินใจนะคะ เอาลูกไปให้นอนโรงแรมนะคะ ก็ดีค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนก็คือเขาก็ได้เรียนรู้เพื่อนใหม่ ๆด้วยนะคะ ก็ได้ไปดัดนิสัยของเขาด้วยนะคะนี่มุมนี้ สอนแอปเปิลบ้านนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเสร็จเขมรนะคะ เดี๋ยวเขมรยังมือยาวอยู่มือยาวนะคะลอดรั้วไปเก็บนะคะ มีพี่ๆถามมาว่าแล้วลีโอนะคะลักกี้กระต่ายน้อยนะคะ แล้วก็นกทั้งหลายเนี่ยสัตว์เลี้ยงในบ้านเนี่ยเขาอยู่กันยังไงนะคะ ใครมาดูให้ก็ คุณป้ารัฐมิเล่นะคะกับคุณลุงอิมเรมาดูให้นะคะ ซึ่งใจจริงๆนะเราอยากจะถามเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เขา เสนอตัวมาแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะมาดูแลเด็กๆให้นะคะ แต่อีกใจหนึ่งเราก็คิดว่าคุณลุงกับคุณป้าน่ะเขามาดูเด็กๆให้เราประจำอยู่แล้ว เราควรจะถามเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะเสียใจดังนั้น ก็ตกลงว่านะคะคุณลุงกับคุณป้ามาดูให้ ซึ่งเวลาเขามานะคะ ซึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ก็ตามนะคะ ทุกคนเขาก็มาอยู่แล้วค่ะมาทุกวันนะวันเว้นวันมาอยู่กินกาแฟกินน้ำเมาท์มอยนะคะ ตามภาษาคนแก่นะคะ ก็ช่วยเหลืออาศัยซึ่งกันและกันไปค่ะสุดท้ายก็เราก็ไปนะคะ เยอรมันกลับมาเด็ก ๆ ก็ทุกคนอ้วนท้วนแข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีปัญหาเวลาเรากลับมานะคะแล้วก็ซื้อขนมมาฝากนะคะ ซื้อของฝากนิดๆหน่อยๆแค่นี้นะคะ เขาก็ดีใจแล้วค่ะทุกคนช่วยๆเหลือกันไปค่ะ โอเคค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเยอรมันกันนะคะ ไปค่ะ มามาพูดอะไรอ่ะ มามาพูดเยอะเหลือเกินเนี่ยมอนน้ำลายแล้วอ่ะ ไปค่ะ
Das hat er nicht genommen, oder?
Okay.
Das ist aber 2 Euro.
ดูสภาพก่อน กี่ชั่วโมงผ่านไป 12 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เราก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะทุกคนค่ะ สมบัติที่เราไปขนมา นี่ก็มี เยอะมาก ฮะ What does สมบัติที่ขาดไม่ได้ของเรา
Hier rein. Klemmt sogar. So, würde ich sagen. So, guckst du. Was ist das hier? Das ist Krach. Jetzt würde ich das aber hier schon wegtun. Nicht das hier, dass wenn man das rausnehmen, da haben wir Papier.
Lecker mich ein bisschen.
Ja, doch, ein bisschen schon.
<laughs> แวะพักกินข้าวข้างทาง
Na
เนี่ย
na na
นะคะ
na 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 na, komm.
นะคะ นิกกัน
Ja, und da siehst du auch ein bisschen den See.
สวยงามพระราม 8สวยงามมากๆเลย ถังขยะ SOS ได้ไหม อุโมงค์หรือสะพานที่ทุกคนเห็นนะคะ ตรงนี้เลย จะมีนะคะไว้เพื่อทำอะไรคะก็ เพื่อให้นะคะสัตว์ป่าทั้งหลายเล็กน้อยใหญ่นะคะ ข้ามถนนนั่นเองค่ะ ซึ่ง นะคะทางด่วนของต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีลวดนะคะ เขาจะทำรั้วกั้นซึ่งสัตว์ป่าจะไม่สามารถเข้ามาในบริเวณมอเตอร์เวย์ได้เป็นอันเด็ดขาดนะคะ ดังนั้นการทำสะพานอย่างนี้นะคะ ก็ช่วยให้สัตว์นะคะ ไปซ้ายไปขวานะคะ ข้ามฝั่งนะคะ เวลาเขาเดินออกมาหากินนะคะ ก็ปลอดภัยนะคะ ทั้งคนและก็ทั้งสัตว์ป่านั่นเองค่ะ ตอนนี้เราเข้าเขตของประเทศฮังการีมาแล้วค่ะ จริงๆประเทศฮังการีกับประเทศเซอร์เบียเนี่ยมีความเป็นอยู่นะคะ ทั้งวัฒนธรรมนะคะ สถาปัตยกรรมความเป็นอยู่นะคะ ทั้งอาชีพต่างๆเนี่ย ของประชาชนนะคะ มีความคล้ายคลึงแล้วก็ ใกล้เคียงกับประเทศเซอร์เบียมากๆเลยนะคะ ทาดาเรามาถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะที่ร่วมเดินทางกับพวกเรามา
Wo hast du mein Zahnputzzeug reingeschmissen?
ตั้งแต่
Wieso schmeiß ich da rein?
In deine Tasche drin, in der Stofftasche drin. เราไปดูเด็กๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเบบีกันก่อน เป็นไงซานี่ ป้าดูแลดีไหมลูก ซานี่ กับข้าวเต็มเลยลูก <laughs> ลักกี้ ลักกี้มานี่ลูก มานี่แล้ว ลักกี้ อ้าว ไม่สนใจเลย ลีโอ เป็นไงคะลูก ไม่มีใครสนใจมามีเลย ดูสภาพก่อนนะคะ รวมเวลาในการเดินทางทั้งหมดวันนี้ 12 ชั่วโมงพอดีเลยค่ะทุกคนค่ะ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนะคะ ทางตม.นะคะ เขาก็ไม่ได้เปิดตรวจค่ะ ซึ่งปกติเขาจะเปิดตรวจนะคะ แล้วก็ดูเช็คว่าเราซื้อของนะคะ ที่มีราคามากๆมาหรือเปล่า ถ้ามีเราก็ต้องทำการเสียภาษีนะคะ ตามที่ประเทศนะคะ ตามที่ตม.ของเขากำหนดนะคะ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะคะสำหรับวันนี้อุ้มก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่อยู่กับพวกเรามานะคะ ตั้งแต่ทริปเริ่มไปเยอรมันนะคะ จนกลับมาถึงเซอร์เบียโดยสวัสดิภาพนะคะ เด็กๆก็ปลอดภัยดี เดี๋ยวเราไปรับโคล่ากันวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ Good night Gute Nacht Laku Noć นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ